สวัสดีค่ะทุกคน ต่อไปเรามาแกะของชิ้นที่เจ็ดของวันนี้นะคะ ใกล้หมดแล้วนะทุกคน วันนี้มีทั้งหมดแปดชิ้นนะทุกคน ต้องตัดซอยย่อยทีละคลิปนะ เพราะไม่งั้นมันจะยาวไป ยาวๆมากแบบจะดูไม่ ก็จะแบบว่าถ้าเราตัดคลิปเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ ก็จะดูง่ายกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องดูยาวกันนะ ถ้าใครอยากดูคลิปไหนก็กดคลิปนั้นได้เลย อันนี้เป็นคลิปที่เจ็ดแล้วนะทุกคนของวันนี้ กล่องที่เจ็ด สินค้ากล่องที่เจ็ดนะคะ มาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะ มานั่งแกะกล่องกันค่ะทุกคน ถ้าใครว่างๆชิวๆก็มานั่งดูเล่นๆได้นะคะ อ่า นี่ค่ะ แพ็คมาดีมากเลยค่ะทุกคน ห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลย อันนี้น่าจะเป็นของดอยคำนะคะ เป็นน้ำสามเกลอค่ะ เพราะว่าที่นี่ชอบสั่งน้ำสามเกลอทานกันนะคะ ตัวนี้บางเซเว่นแถวบ้านมันก็ไม่ค่อยมีค่ะ เซเว่นแถวบ้านไม่ค่อยมี เซเว่นแถวบ้านก็จะมีแค่น้ำเก๊กฮวยอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็น้ำฝรั่ง แต่ว่าเราชอบกินน้ำสามเกลอไง ถ้าอยากทานน้ำสามเกลอก็ต้องสั่งแอปน้ำเงินค่ะ ส่งไว แล้วก็ได้ทานน้ำสามเกลอกัน เซเว่นแถวบ้านไม่มีขายค่ะ ถ้ามีขายก็จะสั่งเซเว่น แต่ว่าพอไม่มีเราก็ต้องสั่งของของดอยคำเขาโดยตรงนะ เขาอาจจะแบบว่าเน้นขายผ่านออนไลน์ก็ได้ค่ะตัวนี้ เขาก็เลยน้ำตัวนี้ก็คือไม่มีไม่ค่อยมีขายหรือว่ามีแต่ว่ามันหมด เราไปไม่เคยเจอหรือว่าไงก็ไม่รู้แต่เจอแต่น้ำเก๊กฮวยนะคะ ไม่มีน้ำสามเกลอ อันนี้จะเป็นน้ำสามเกลอค่ะ เป็นรวมสมุนไพรนะคะ ก็มีพวกกระเจี๊ยบ มะตูมอะไรพวกนี้ค่ะ นี่สามเกลอ เป็นของดอยคำโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้ ผลิตจากเชียงรายเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำกระเจี๊ยบนะคะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พุทราจีน สี่สิบห้า มะตูม สี่ แล้วก็มีน้ำตาลชูการ์นะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลไม่เยอะมากค่ะ นี่ถ้าใครอยากกินน้ำสมุนไพรนะคะ ก็ลองชิมกันได้ค่ะ อร่อยน้ำสามเกลอนะคะ ตัวนี้ อันนี้จัดส่งมาจากที่ไหน อ๋อ ดอยคำออฟฟิศเขาจะอยู่ที่ปทุมธานี ก็เลยได้ไวค่ะ สั่งวันหนึ่งสองวันก็ได้แล้วค่ะ นี่ เพราะว่าปทุมก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนาะ โอเค อันนี้เราสั่งมาสามขวดนะคะ เขาจะติดราคาขายอยู่ที่ เก้าสิบหก บาท แต่ว่า เอ่อ รอบนี้สั่งมาได้ส่วนลดแล้วก็ฟรีค่าส่ง จ่ายไปที่ เก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ ตกขวดละ สามสิบ บาท ค่ะ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปสั่งกันได้นะคะ น้ำสามเกลอมีประโยชน์นะคะ ตัวนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด เอ่อ ถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปคลิปต่อไปค่ะ คลิปสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนของวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมกัน เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ